ที่นี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็มาถึง คือความหมายของคำเหล่านี้ ความหมายของคำแต่ละคำเหล่านี้ เป็นความหมายในทางภาษาธรรม ของผู้รู้ธรรม ไม่ใช่ความหมายของชาวบ้านผู้ไม่รู้ธรรม ที่เราได้แยกออกไว้เป็นสองภาษาว่าภาษาคนคือภาษาคนธรรมดาไม่รู้ธรรม แล้วก็ภาษาธรรมคือภาษาของผู้รู้ธรรม ภาษาปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นภาษาธรรม เดี๋ยวจะแสดงเห็นเป็นลำดับไป ถ้าเราถือเอา ความหมายของปฏิจจสมุปบาทในภาษาคนแล้วก็จะยุ่ง และจะยุ่งยากแล้วจะเข้าใจไม่ได้ จะยกตัวอย่างให้ฟังเหมือนว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่โคนต้นโพนั่น การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็คือการทำลายอวิชชาจะได้ พระพุทธเจ้าทำลายอวิชชาเสียได้อวิชชาดับอวิชชาดับสังขารก็ดับสังขารก็ดับวิญญาณก็ดับวิญญาณก็ดับนามรูปก็ดับแล้วทำไมพระพุทธเจ้าไม่ตาย ดับอวิชชาเสียได้ที่การตรัสรู้ที่ต้นโพนั้น เพราะอวิชชาดับสังขารก็ดับอำนาจปรุงแต่ง นามรูปก็ดับ แล้วนามรูปก็ดับ ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ตายที่คาโคนต้นโพนั้น นี่ก็เพราะว่าไอ้คำพูดในปฏิจจสมุปบาทนี้มันเป็นภาษาธรรม คำว่าดับนี้ก็เป็นภาษาธรรมคำว่าเกิดนี้ก็เป็นภาษาธรรม ไม่ใช่เกิดทางเนื้อหนังไม่ใช่ดับทางเนื้อหนัง แล้วเมื่อเข้าใจไม่ถูกแล้วปฏิจจสมุปบาทสายหนึ่งก็จะเข้าใจเป็นเรื่องเกิดสองหน เกิดตรงนามรูปนี่ทีหนึ่งแล้วไปเกิดตรงชาตินั่นทีหนึ่งก็เลยเข้าใจว่าเกิดสองหน เมื่อเข้าใจว่าเกิดสองหนก็เลยทำให้เป็นสามชาติคือชาติในอดีตชาติปัจจุบันชาติอนาคตมันเลยเตลิดเปิดเปิงยุ่งกันไปใหญ่จนไม่ไม่ไม่ตรงตามเรื่อง คำว่าภพคำว่าชาติ ที่เราความมีความเป็นหรือความเกิดขึ้นนี่ไม่ได้หมายถึงความเกิดทาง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 มารดาไม่ใช่เกิดจากครรภ์มารดา มันเกิด แต่ทางนามธรรมคือเกิดด้วยอุปาทานที่ปรุงขึ้นมาเป็นความรู้สึกว่าตัวกูนั่นคือเกิด นี่ก็มีพระบาลี ที่ตรัสไว้ชัด ซึ่งจะอ้างเป็นหลักได้ก็บาลีมหาตัณหาสังขยสูตรอีกเหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า นันทิใดในเวทนาทั้งหลายนั่นคืออุปาทาน เพราะว่าเมื่อเรามี การกระทบทางอายตนะเกิดเวทนาเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาอะไรก็ตาม มีนันทิในเวทนานั้น นั่นคืออุปาทาน นันทิ คืออุปาทาน เพราะว่า นันทินี่มันเป็น ที่ตั้งของความยึดถือ ถ้ามีนันทิแล้วก็ต้องหมายความว่ามีความยึดถือนันทิแปลว่าความพอใจ นันทินั่นเองคืออุปาทาน เราพอใจสิ่งใดหมายความเรายึดถือสิ่งนั้นเขาแล้ว นันทินั่นเอง คืออุปาทานและนันทินั้นต้องมีในเวทนา เพราะฉะนั้นเป็นอันว่าเมื่อใดเรามีเวทนาและเมื่อนั้นมีนันทิและเมื่อนั้นมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานนี้ก็มีภพ เพราะมีภพนี้ก็มีชาติ เพราะมีชาติก็มีชรามรณะ เกิดขึ้นพร้อมแห่งความทุกข์ นี่แสดงว่าภพกับชาตินี่มันมีติดต่อกันไปจากเวทนาจากตัณหาจากอุปาทาน ไม่ต้องรอต่อตายแล้วไปเกิดใหม่ ไม่ต้องรอให้ตายแล้วไปเกิดใหม่จึงจะมีภพมีชาติ ไอ้สิ่งที่เราพบว่าชาตินี้จะมีอยู่ที่นี่ ในวันหนึ่งหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งกี่คราว หรือจะมีทุกคราวที่มีเวทนา แล้วประกอบอยู่ด้วยอวิชชาจึงเพลิดเพลินเป็นนันทิ และนันทินั่นคืออุปาทาน อุปาทานสร้างภพสร้างชาติ นั่นคำว่าภพว่าชาติมีอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ในวันหนึ่งหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งกี่คราไม่ต้องรอแต่ตายแล้วแล้วไปเกิดใหม่ นี่คำว่าภพว่าชาติในลักษณะอย่างนี้มันเป็นภาษาธรรม ภาษาธรรมของผู้รู้ธรรมไม่ใช่ภาษาชาวบ้าน ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านต้องรอตายแล้วไปเกิดใหม่จึงจะมีภพมีชาติ แล้วก็มีทีเดียวเท่านั้นเพราะคนเราเกิดมาก็ตายทีเดียวเข้าลงไปแล้วจึงจะมีภพมีชาติ เดี๋ยวนี้ชาติภพหรือชาติในภาษาธรรมมีวันหนึ่งหลายหน คือเกิดตัวกูกูหนหนึ่งก็จะมีภพมีชาติหนหนึ่ง แล้วเดือนนึงก็มีหลายร้อยหนปีก็มีหลายพันหนนะ มีหลายภพหลายพันภพชาติ แล้วตลอดชาตินี้ก็มีตั้งหลายหมื่นหลายแสนภพชาติ เรา จะต้องรู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าภพว่าชาติที่มีอยู่ในประจำวันเนี่ยวันหนึ่งหลายๆหนเนี่ยต้องรู้จักภพและชาติอันนี้ นี่จะเห็นได้ทันทีว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นเรื่องที่นี่และเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่รอต่อตายแล้วหรือไม่ใช่จะกินเวลาตั้งสามชาติจึงจะมีปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทรอบๆหนึ่งมีในวันหนึ่งวันหนึ่งตั้งหลายหลายหนเมื่อใดมีเวทนามีตัณหาอุปาทานเมื่อนั้นมีรอบของปฏิจจสมุปบาทและมีภพมีชาติ แล้วก็เห็นได้ว่ามันมีในชีวิตประจำวันของคนทุกคนเหมือนได้ยกตัวอย่างมาตะกี้แล้วว่าเด็กสอบไล่ตก หรือว่านางสาวคนนั้นเขา เป็นทุกข์เพราะแฟน นี่เป็นตัวอย่างธรรมดาสามัญในชีวิตประจำวัน ทีนี้ปัญหามันก็เหลืออยู่ว่า จะอธิบายกันอย่างไรที่จะมีอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะ ครบถ้วนก่อนที่จะเกิดเวทนาขึ้นมาได้นะ นั้นมันไม่ยาก ไอ้ตัวการตัวร้ายตัวที่จะเป็นเรื่องยุ่งยากมันอยู่ที่เวทนา ที่เวทนาเราก็รู้จักดีอยู่แล้วมันเกิดอยู่เป็นประจำแล้วรู้จักเวทนาก็แล้วกัน ถ้าอยากรู้มากไปกว่านั้นก็สาสาวกันไปเวทนาก็มาจากผัสสะผัสสะก็มาจาก ผัสสะก็มาจากอายตนะที่ปรุงขึ้นเฉพาะ อายตนะก็มาจากนามรูปที่ปรุงขึ้นเฉพาะมาจาก วิญญาณที่ปรุงขึ้นเฉพาะมาจากสังขารที่ปรุงขึ้นเฉพาะแล้วก็มาจากอวิชชา เป็นต้นตอ อย่ามีอวิชชาอย่างเดียวสิ่งเหล่านี้เป็นไปไม่ได้ นามรูปอย่างนี้จะไม่เกิดอายตนะอย่างนี้จะไม่เกิดผัสสะอย่างนี้จะไม่เกิดมันเกิดอย่างอื่นคือเกิดอย่างที่ไม่เป็นทุกข์ เพราะมีอวิชชาอย่างเดียวเท่านั้น มันก็สร้างไอ้นามรูปกายใจเนี่ยอายตนะผัสสะ เวทนาในทางที่จะเป็นทุกข์เท่านั้น ขอให้เข้าใจคำว่าภาษาธรรมกับคำว่าภาษาคนให้ดี คำว่าเกิดในภาษาคนเกิดจากท้องแม่ คำว่าเกิดในภาษาธรรมหมายถึงมันเกิดเมื่อมันทำหน้าที่ของมัน มีเวลานี้นามรูป ยังไม่ได้เกิดเพราะไม่ได้ทำหน้าที่ตัวกูของกูอะไร แม้แต่ว่านั่งนั่งฟังนั่งตั้งใจฟังอย่างนี้ก็ไม่ใช่ตัณหาอุปาทานอะไร มันเป็นเรื่องที่เป็นไปตามธรรมดา นี่ที่ท่านพูดทั้งหมดนี้ก็เพื่อเข้าใจไว้เป็นการล่วงหน้าว่าภาษาปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นภาษาธรรมมีความหมายเฉพาะ อย่าเอาความหมายในภาษาชาวบ้านไปใช้เข้าจะฟังไม่ถูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่นคำว่าเกิด